บรรยากาศน่านอนเหลือเกินค่ะ เมื่อเช้าตื่นมาอากาศเย็นเย็นไม่อยากจะมาทำงานเลยอะ แต่ก็เพราะว่าคิดถึงชาว zubzipdotcom ก็เลยจำเป็นต้องมาค่ะ ข่าวแรกในวันนี้นะคะ สาวใบเตยอาสยาม เขาขอโชว์ท่ายากบนหลังม้ากันเลยทีเดียวค่ะ ด้วยความที่ขึ้นชื่อว่าเป็นนักร้องสาวลูกทุ่งสั้นเสมอหู มีเหรอที่สาวใบเตย เธอจะธรรมดาธรรมดาค่ะ งานนี้เธอก็เลยขอจัดท่ายากกับเขาบ้าง หลังจากที่เห็นสาวกระแตสุภักษรนะคะ ไปโชว์ลีลาท่ายากล้างรถมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว งานนี้ก็เลยทำเอาสาวสั้นเสมอหูอย่างเธอออกอาการทนไม่ได้ ออกมาขอโพสท่ายากบนหลังม้าบ้างค่ะ เพื่อเป็นการบอกให้รู้ว่าท่ายากๆเหล่านี้ใบเตยถนัดนะจ๊ะ รู้สึกว่าจะดังตั้งแต่เด็กเลยทีเดียวนะคะสำหรับน้องลียาลูกสาวคนสวยของนักแสดงสาวมากฝีมือ สาวธัญญากับสามีหนุ่มหนุ่มเป๊กที่นับวันความสวยนะคะ จะเพิ่มมากขึ้นและไม่มีทีท่าว่าจะหยุดนิ่งซะด้วยสิจนล่าสุดนะคะนิตยสารฉบับหนึ่ง จะต้องรีบนำตัวหนูน้อยไปถ่ายแบบแฟชั่นเดี่ยวเป็นครั้งแรกกับช่างภาพชื่อดังเลยค่ะซึ่งงานนี้น้องลียาของเราก็อวดลีลาการโพสท่าแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียว ชนิดที่เรียกว่าได้เชื้อนางแบบมาจากคุณแม่เต็มๆเลยค่ะ งานนี้ก็คงจะต้องยอมหลีกทางให้กับเจ้าหญิงตัวน้อยๆ น้องลาลาเบลวัย 5 เดือน ลูกสาวของคุณพ่อคุณแม่เด็กแนวอย่างแอมมี่กับสาวไอด้านะคะ เพราะว่าท่าทางจะฮอตมากเหลือเกิน และยิ่งถอดแบบความสวยมาจากคุณแม่ด้วยแล้ว แถมพ่วงความน่ารักเหมือนคุณพ่อมาเป๊ะเลย ยิ่งทำให้แฟนๆนะคะ ต่างตามมากดถูกใจในอินสตาแกรมกันเพียบ งานนี้ทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะ ถึงกับตกกระป๋องกันเลยทีเดียวค่ะ และยอมหลีกทางให้กับลูกสาวสุดที่เลิฟได้แจ้งเกิดแต่โดยดี อลังการงานสร้างเหลือเกินค่ะในงานแถลงข่าวเปิดตัว Miss Teen New Face 2013 กับชุดเดินแฟชั่นของนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนกค่ะ เพราะนอกจากจะสั้นจนกุดแล้ว ประกอบกับลีลาท่วงท่าตามแบบฉบับของสาวมั่น ก็ช่วยส่งผลให้ชุดนี้ของเธอสวยกินขาดบรรดาเพื่อนๆในงานได้อย่างขาดลอยกันเลยทีเดียว ซึ่งหลังจากที่เดินแฟชั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เธอก็ไม่วายที่จะให้สัมภาษณ์กับกองทัพสื่อนะคะ ว่าชุดที่ใส่อยู่นี้เป็นชุดที่ทางผู้ใหญ่เลือกให้แล้วค่ะ มันไม่น่าจะโป๊อะไรนะคะ และตัวเองก็ได้มีการเซฟแบบสุดๆแล้วค่ะ ซึ่งเมื่อดูจากภาพแล้วณตรงนี้ก็ไม่โป๊เลยนะคะแค่เห็นอะไรนิดหน่อยเองค่ะ งานนี้นางร้ายดาวรุ่งพุ่งแรงของช่อง7หมิว สิริลภัสก็ทำเอาสยิวไปตามๆกันเลยทีเดียวเมื่อเธอได้มาล้างรถในงานงานหนึ่งซึ่งมีดาราร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวค่ะ แต่งานนี้นะคะทุกคนก็ต่างจับจ้องไปอยู่ที่เธอค่ะเพราะการล้างรถแบบวาบหวามสะท้านใจของเธอเนี่ยสิคะมีทั้งฉีดน้ำบิดฟองแถมยังจะสวมเสื้อสีขาวเอวลอยอีกซะอีก ยิ่งร้ายไปกว่านั้นใส่ชุดชั้นในสะท้อนแสงอีกซะด้วยสิงานนี้จะไม่ให้เป็นไฮไลท์ของงานได้อย่างไรคะคุณเธอเล่นเอาคนในงานต่างฮือฮากันจนกลับบ้านแทบไม่ถูกเลยค่ะตอนแรกว่าจะไม่เมาแล้วนะคะแต่มันก็อดไม่ได้อะค่ะก็เขาบอกแล้วว่าอย่าเป็นเพียงแค่ความคิดมาซุบซิบกันดีกว่า พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ